จากเหมืองทองบางสะพานเราก็มุ่งหน้าไปที่วัดทางสายเพื่อไปชมพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ เป็นพระเจดีย์เก้ายอดที่ตั้งอยู่ริมทะเลบ้านกรูด เมื่อมาถึงที่ลานจอดรถเราจะพบพระพุทธรูปองค์ใหญ่หันพระพักตร์ไปทางทะเล ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อโต
เราจะขึ้นไปมหาเจดีย์ต้องเดินหน่อยนะ
ทางขึ้นก็จะมียักษ์ใหญ่สองตนซ้ายขวา ยืนจังก้าเหมือนเป็นเวรยามเฝ้าพระมหาเจดีย์
เดินขึ้นมาพอหอบหอบ200 เมตรได้มั้ง เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว โอ้สวยสวย อันนี้เราเดินเข้ามาข้างใน
เราชมชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองซึ่งเป็นส่วนของโบสถ์
อันนี้เข้ามาแล้วเป็นโบสถ์นะคะชั้นสอง โอ้สวยมาก ล้อมรอบด้วยทะเลแบบนี้
เป็นพระเจดีย์ที่สวยมาก ใครมาเที่ยวประจวบห้ามพลาดเลยนะ แนะนำว่าต้องมาให้ได้